สวัสดีค่ะ PPFC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กางเต็นท์มาอัปเดตนะคะ All New Altis ปี 2019 นะคะ คุณพี่โฉมหน้าใหม่หน้าปัจจุบันแล้วค่ะคุณพี่เรามีจอดขายให้เลือกถึง 4 คัน 3 สีกันด้วยกันนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลย นี่ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะคุณพี่ขาที่กางเต็นท์จะพาไปชมนะคะ เป็นตัว All New Altis 1.6G นะคะ ปี 2019 หน้าใหม่ สีขาวนี่หายากเลยนะคะ คุณพี่ขาในท้องตลาดไม่ค่อยมีนะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 10,000 นะคะ คุณพี่มีงบดาวนิดนึง คุณพี่ก็จะผ่อนถูกลงไปอีกนะคะ คุณพี่ได้อะไรจากตรงนี้บ้าง คุณพี่ขาดูด้านหน้าของเขานะคะ โคมไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ หน้าใหม่แล้วสวยๆ กระจังหน้าที่เป็นโครเมียมเส้นสายยาวๆแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่ขาสวยมากเลยจริงๆนะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ ใช้งานแค่ 4-5 ปีแค่นั้นนะคะ คุณพี่ขาเข้าศูนย์มาโดยตลอดด้วย และสภาพตัวรถคุณพี่ขาไม่มีชนหนักรถจมน้ำหรือกลับสีมาแน่นอน สีเดิมๆคันนี้ไม่มีรอยแต้มสีเลยสักนิดเดียวนะคุณพี่ได้อะไรอีกล้อแม็กคุณพี่ขาแม็กเดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ ตัวนี้ตัวยางนะคะเป็นบริดจสโตนค่ะคุณพี่ดอกยางยังลึกอยู่เลยนะพ่นเคลือบกันสนิมให้จากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้ได้อะไรอีกได้กระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ติดฟิล์มนะคะ 60% รอบคันเลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ ดูภายในกันหน่อยไหม ภายในค่ะคุณพี่ขาภายในคุณพี่ได้เป็นเบาะหนังสี two-tone นะคะ เบาะเป็น bucket seat ให้ด้วยพวงมาลัย 3 ก้านดีไซน์สปอร์ต multifunction ให้แบบจัดเต็มเลย แอร์เป็นแอร์ออโต้ให้อีกต่างหากนะคะคุณพี่ขาเครื่องยนต์ 1.6G นะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ ที่นั่งสะอาดสะอ้านเห็นไหมคะคุณพี่เราสปาเบาะให้คุณพี่เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ให้ดูในส่วนท้ายรถค่ะคุณพี่ค่ะดีไซน์สปอร์ตแบบนี้นะคะโหกรอบไฟนะคะเป็นแบบ LED แล้วก็กรอบเป็นแบบโครเมียมด้วยค่ะคุณพี่คะริ้วรอยไม่มีเลยนะคะ แถมให้เซ็นเซอร์ถอยหลังถึง 4 จุดด้วยกันคุณพี่คุ้มค่ามากนะคะ กล้องมองหลังก็มีมาให้ติดตั้งจากโรงงานอีกต่างหากนะคะ ถ้าถูกใจสีขาวคันนี้คุณพี่จัดไปได้เลยนะคะ 549,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวจะพาไปชมอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน ดูแลรักษาง่ายอีกต่างหากนะคะ เป็น 1.6G ปี 2019 เหมือนกันสภาพใหม่กริบเลยนะคะคุณพี่คะ นี่ขอแวะกันหน่อย อันนี้ตั้งขายอยู่ที่หน้าร้านค่ะคุณพี่คะ เป็น Altis 1.6G ปี 2019 นะคะ ไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 9,000 คุณพี่ขา ดูแลรักษาง่ายนะ สีนี้มาดูในกรอบโคมไฟหน้าของเขานะ ได้มาเป็นเหมือนกันนะคะ โคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะคะ พร้อมกระจังหน้าที่เป็นเส้นสายโครเมียมนะคะ อันนี้ดูใน segment ของคุณพี่ว่าสีบรอนซ์เงินเนี่ยรถผู้บริหารดูหรูหรามากเลยนะคะ ได้อะไรมาเพิ่มอีกล้อแม็กเดิมๆจากโตโยต้ายาง Bridgestone นะคะ คุณพี่คะ สวยมากนะคะ ดอกยางลึกเหมือนกันนะพ่นเคลือบกันสนิมให้จากโรงงานเข้าศูนย์มาโดยตลอดนะคะ กระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้าได้เหมือนกันค่ะคุณพี่ค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ฟิล์มนะคะบานหน้าติด 40% ด้านข้างติด 60 นะคะ คุณพี่สังเกตจากภายในได้เลย กันความร้อนได้สุดๆไปเลยนะคะ แล้วดูด้านท้ายรถคุณพี่ค่ะ ด้านท้ายได้ไฟ LED เหมือนกันค่ะคุณพี่ค่ะ พร้อมกับ เส้นสายที่เป็นโครเมียมยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแบบ ขีดข่วนใดๆเลยค่ะ สภาพสวยมากกันเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์พาไปชมในส่วนของที่นั่งด้านในกันดีกว่านะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของที่นั่งด้านในค่ะคุณพี่คะเบาะคุณพี่ได้เป็นเบาะหนังนะคะสี two-tone แบบนี้นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะแอร์ได้ออโต้เหมือนกัน ไมล์แท้ไมล์เดิมนะสำหรับสีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ ไมล์แค่แสนต้นๆนะคะ ไม่มีการกรอไมล์แน่นอน รับประกันตัวเครื่องยนต์ตัวถังค่ะคุณพี่ค่ะ สวยกริบเลยจัดได้เลยคันนี้นะคะ ผ่อนแค่ 9,000 เท่านั้นค่ะคุณพี่ นะคะแล้วก็กางเต็นท์จะพาไปดูสีดำอีก 2 คัน ฝาแฝดกันเลยค่ะ สวยมากนะคะ ดีไซน์สปอร์ตคุณพี่ไป สำหรับอีกคันหนึ่งนะคะ สีดำที่จอดอยู่คันนี้ก็เป็นตัวหน้า New Altis เหมือนกันนะคะ 1.6G นะคะ ปี 2019 คันนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณแสนกลางๆ เท่านั้นค่ะคุณพี่คะราคาตั้งขายอยู่ที่ 479,000 ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น ได้อะไรบ้างคุณพี่คะได้เหมือนกันเลยนะคะกรอบไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ เส้นสายกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้และสีดำดูดุดันดูมิติตัวรถดูแน่นขึ้นเลยนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ คุณพี่เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมนะล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานของโตโยต้านะคะ นี่หนูให้ดูในส่วนของซุ้มล้อตัวโช้คด้านในของพี่คะเห็นไหมคะตรงนี้ค่ะ จุดแต้ม QC จากโรงงานอยู่ครบคันนี้ไม่มีการชนหนักเปลี่ยนโช้คมาแน่นอนนะคะคุณพี่คะแล้วกระจกก็ได้เป็นปรับพับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ คันนี้ ให้เห็นเส้นสายโครเมียมที่ขอบประตูค่ะคุณพี่คะรอยขีดข่วนไม่มีแม้แต่นิดเดียวเลยนะ ดูหรูหรามากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในของตัวรถกันบ้างดีกว่า ภายในตัวรถนะคะ ออกแบบเป็นสี two-tone เหมือนกันเบาะแบบรัดรูปเป็น bucket seat ค่ะคุณพี่คะพวงมาลัย multifunction ให้ด้วยนะคะ นี่นะ แถม คุณพี่เห็นไหม เพิ่มเสียงลดเสียงได้อะไรได้นะคะ สวยมากๆเลยจริงๆนะคะ แถมออกแอร์ก็เป็นออโต้ เครื่องเสียงก็สามารถรับ FM AM Bluetooth ได้นะคะ คันนี้พร้อมใช้งานเราสปาภายในให้ใหม่กิฟเลยค่ะคุณพี่ขาประวัติดีแน่นอนนะคะ รถใช้งานมือเดียวค่ะ เดี๋ยวให้ไปดูในส่วนของด้านท้ายของสีดำคุณพี่ขาด้านท้ายกรอบไฟ LED พร้อมเส้นสายที่เป็นโครเมียม คันนี้สะดุดตานิดนึง เพราะทะเบียนสวยค่ะคุณพี่คะทะเบียน 6440 คุณพี่เลขแห่งสติปัญญาและคำพูดนะคะ ดาว 6 ดาวศุกร์นะคะ ดาวพุธคือเลข 4 ค่ะคุณพี่คะ ใครที่ทำอาชีพสายงานที่ต้องใช้การเจรจาคันนี้จัดได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น และก็มีอีกหนึ่งคันค่ะน้องเป็นฝาแฝดกันนะคะ คันนี้สวยเหมือนกันค่ะคุณพี่คะสีดำดุดันเหมือนกันนะคะ นี่เลย นี่ Toyota Altis นะคะ 1.6G ตัวหน้านิวคันนี้ปี 2019 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 479,000 เหมือนกันค่ะคุณพี่ขาผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 กว่าบาท น้องเปิดฝาแฝดกันเลยนะคะ หนูให้ดูนะคะ คุณพี่ได้อะไรมาบ้าง ตรงนี้ก็กรอบโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าเส้นสายโครเมียมแบบนี้เลขทะเบียนสวยๆ 1654 คุณพี่ ความหมายดีนะ อันนี้เนี่ยคุณพี่ขาสวยๆกรอบเดิมๆไม่มีรอยแตกเลยนะคะ เดิมๆจากโตโยต้าเลยค่ะคุณพี่ขามีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ สวยมาก ล้อเดิมๆจากโตโยต้าคุณพี่ขา ไหมคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ดอกยางยังลึกอยู่เลยนะคะ ตัวโช้คค่ะคุณพี่จุดแต้ม QC จากโรงงานยังอยู่นะคะ ภายในพ่นเคลือบกันสนิมให้จากโรงงานตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็กระจกที่เป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวดีไซน์สปอร์ตแบบนี้เลยอ่ะเบ้ามือจับที่เป็นโครเมียมอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถค่ะคุณพี่ค่ะ ภายในตัวรถเป็นเบาะหนังสี two-tone เหมือนกันนะคะ ออกแบบดีไซน์สปอร์ตมากนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ 3 ก้านดีไซน์สปอร์ต มีmultifunction ให้ด้วยนะคะคันนี้สวยกริบเลยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้สามารถขับได้ถึง 2 โหมดเลย แล้วก็ แอร์ปรับออโต้ให้ด้วยนะคะแอร์ออโต้ข้อดีของเขาคุณพี่คะเวลารถจอดร้อนๆเนี่ยเราเข้ามาสตาร์ตตัวรถเนี่ยเขาก็จะ เร่งลดอุณหภูมิความเย็นให้แล้วก็เพิ่มพัดลมให้นะคุณพี่เย็นฉ่ำถึงใจแน่นอน มาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างดีกว่า ท้ายรถคุณพี่ได้กรอบโคมไฟ LED เดิมๆจากโตโยต้าไม่มีรอยแตกเลยนะคะ แล้วก็เส้นสายโครเมียมด้านหลังที่เชื่อมต่อกันค่ะคุณพี่ขาอันนี้ดีไซน์สปอร์ตมากเลยนะคะ คันนี้เลขทะเบียนสวยอีก 1654 คุณพี่ความหมายดีมากเลย search ดูในเน็ตได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่หนูให้ดูนะคะ ด้านข้างค่ะ ตรงนี้รอยบุบลักยิ้มไม่มีการทำสีไม่มีรอยขนแมวเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ และสีดำของเขาอ่ะมีประกาย glitter ระยิบระยับด้วยเห็นไหมคะ สะท้อนกับแสงคุณพี่สวยมากนะ คันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานที่ปลดประจำการเหมือนกันนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 กว่าบาทนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่สำหรับAll New Altis ทั้ง 4 คันที่กางเต็นท์พาไปชมถูกใจกันบ้างไหมคะ ถ้าสนใจค่ะคุณพี่คะมาหากางเต็นท์ได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 เราอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ มีนบุรีกรุงเทพค่ะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อนะคะ ติดต่อกางเต็นท์มาได้จากด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ กางเต็นท์มาลงคลิปให้คุณพี่ชมในทุกๆวันเลยค่ะสำหรับวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ